ก็ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ มื้อนี้บรรยากาศ เข้าพรรษา อุปแต่งขันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเพิ่นแต่งขันกันเด้อพี่น้อง
โอปอพารวย
อันนี้ขันเข้าพรรษาเนาะค่ะ
295นี่
มันเป็นธรรมเนียม การคารวะเข้าพรรษาออกพรรษา
295
เป็นการ ฝากให้ครูบาอาจารย์ได้ดูแลพิเศษในช่วงเข้าพรรษา เหมาะสำหรับผู้อยู่ใกล้กับผู้สะดวกผู้อยู่ไกลแต่ว่าสะดวก คันบ่สะดวกหรือว่าอยู่ไกล ก็เฮ็ดแต่งขันอยู่เฮียนไปเฮียนมัน ระลึกถึงครูบาอาจารย์เอา
แต่งบ่คันเก่งดอกมาแต่งน้ำปู
แต่ว่าคันผู้ใด อยากได้รายการพิเศษก็คือว่าซ้ำมาฝากขันมาฝากให้เพิ่นรักษา ในตัวพรรษาเป็นพิเศษ
หน้าที่ การงานการเงินก็สิเจริญเนาะปู่เนาะ
การงานการเงินแม่น บารมีคู่กันหลายๆรุ่นก็สิมาร่วมกัน คู่กกคู่เขา คู่เงา มาเมื่อว่าจะเฮานบหาสายทางหลัง
ครับผม
ค่ะ
มาแต่งขันนะครับ
อัน
เป็นธรรมเนียมที่ดีของสายวิชาเอาผ้าขาวใส่ลูกเอาผ้าขาวใส่ก่อนแล้วก็จะวางนี้ครับ
ใช่ไหมครับปู่
นี่แหละซัวสิเป็น ซัวสิได้สิดี เริ่มไปจากพี่ละการแต่งขันเพีย คาถาสิเกิดฤทธิ์เกิดเดชก็อยู่หม่องนี้
การแต่งขันนี่บ่ปู่
แต่บ่มีขันเนี่ยห้วยบ่หมดตำราก็บ่เกิดฤทธิ์
อธิษฐานเอา
ตรงกันข้ามขันแต่งขันนี่
เงินเข้ากระเป๋าหลายๆเด้อโอปอ
เริ่มขันตั้งแต่นะโม
นะ
เดี๋ยวรอเพิ่นแต่งแล้วสิเป็นแบบใดเนาะค่ะ
ใช่ไหมครับปู่
มื้อนี้เพิ่นก็สิมีแนวทางเด็ดๆมาฝาก
บาทนี้ ขันห้า แถวแรกห้าแถวสองสี่แถวสามสี่
544
5 4 4วาง วางสามจุดนะเข้าใจไหมห้องสามละมองนี่ชุดนึงขนาดกันแปด วางกันนี้ผิดด้วยห้าก็ได้
เขียนนะ
โอ้ไปเป็นไฟอายด้วยไป
ใช้เงินจากบาทบอกเงินเหรียญนะ
3 บาทตัวกันห้องสามกัน
3 บาทก่อน ของผมก็24 32
ห้องสองดิ ห้องสาม3 บาท
เทียน
เฮียนอยู่หันว่าแม่บ่
ห้องสี่ 4 บาท เฮ็ดซอยอ้ายกับอันปิดหลังเรียบร้อยแล้ว
13 กล้วย
พอจะได้แจ้งขันต่อ้
ขางหน้าสี่สี่แล้วก็ห้า ครับ
นั่นละอันสุดหนึ่งว่างกลาง
มีเทียนไหมล่ะ
ครับ
สุดสองก็ว่างซ้ายสุดสามว่างขวาสองสาม การว่างจำไว้อีก
สี่
ฮะ
สี่
สี่
เอ้ยสี่กล้วย แถวที่สองก็สี่
สี่หรือห้า
สี่
544
544 แถวแรก
ห้า
แถวแรก 5
เป็นขันห้า อีกสองแถวนั้นเป็นขันแปด544
เดี๋ยว
544
544
แม่นบอกเลขบ่น้อเนี่ย
เทียนไม่มีอ่ะ
ของสามก็อย่างละสามสุดบ่ว่าน้ำหอมบ่ว่าเทียน บ่ว่าขันห้าขันแปดอย่างละสามชุดหมด ของสี่ก็สี่ชุดของห้าก็ห้าชุดจำไว้
ขึ้นนี่
ขึ้นมาอีก ได้ไหมได้เนาะ
เออ ดูงาม
มีว่ามี3 บาทวะ
สวยงามพระรามแปด
เงินเหรียญ
544บ่ปู
ที่บ่พูด เอาแม่มาตายแม่
ถือใจ 544ถือใจ
มาตายโอปอแต่งขัน ปูว่าหาที่ที่อยู่นั่น แม่ดวงมักตัวนี้ติ
ว่าคำเนี่ย ว่าคำ
มักแห้งตัวนี้
มักแห้งว่าซั่นเออ
เทียนนะครับเนาะมีเทียนไหม
มีเทียนบ่จ้ะ544อันนี้ปู่ไม่ได้บอกหวยใช่ไหม
เทียนอันเดี๋ยวนี่เด้
นี่เทียนของผู้ใด
ค่ะ
อันสนะ อันยางละสาม
โอปอมื้อนี้มาหยัง
ฮะมาแต่งขันครับ
ก็แจ้งของ
แต่งขันหยังโอปอ
แต่งขันเข้าพรรษา
อย่างละสาม
บ่
ไหว้ครู
บ่ายคู่เขาพรรษา
ครับ
ฝากโศกฝากดวงให้เจริญรุ่งเรืองเนาะ
ใช่ใช่ครับ
สำหรับจำภาษากับครูบาอาจารย์ความหมายของวันพระต่อทั้งโยมบนเหตุแจ้งคนแบบนี้
ครูอันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
เรียนทั้งมนต์เรียนทั้งกล เวทมนต์กลคาถา
เวทมนต์กลคาถา
เอาก็ที่เจ้าเอาไว้เป็นย่อยเป็นย่อยทั้งขางแม่ว่า
นี่
เป็นปีกนะฮะ
หรือว่าจำภาษากับครูบาอาจารย์
ขาดอีกหนึ่งชุด
ขาดอีกหนึ่งชุด
เข้าพรรษากับครูบาอาจารย์
มีไหมครับ
เดี๋ยวไปหาดูก่อน
อ๋อของเบิกทรัพย์มีนะในถุงน่ะ
หนึ่งชุด เออเอาไปเอามาไป
ในถุงน่ะนี่
ก็นั่นแหละ
ถุงนี้เลยค่ะค่ะใช่ค่ะ
เอาให้สะอาดก่อนเขียน
เอามาหมดแล้ว
ไป
เราเอาอยู่หั่น
เอามาหมดแล้ว
เบิดหรอบ่
เออ
เอาคือสีขาด
ใส่เทียนนี่เดียว
บูซื้อมาแค่สองชุดต้องสามนะ
พ่อของพ่อดิ
ต้องสามเหรอ
บอกเอาให้เราเทียนแต่ว่าตัวนี้เต็มแล้ว
แม่น
เฮ็ดให้มันเต็มเฮ็ดให้มันพอ
ก็สั่งสอง
เอาแล้วมันสิสวยงามเลย บอกว่าคำเด้
เทปรัด
ไอ้เทียนยาวๆมีอีกไหมครับ
หาดูก่อนครับ
เดี๋ยวแม่มันก็มาเดี๋ยวเราหอมอยู่
44โอปอฝันดีบ่หมื่นก่อนมานี่
ฮะ 544นี่มีแต่นี่4295นี่
อ๋อ ใส่ซื้อมาน้ำขันเพิ่นติ บ่เห็นน่ะ42กับ95คือตัวน้อยค่ะ เอาโชคมาฝาก
ครบสามก่อน
เทปใส่
ว่าทีละคน
พ่อมีเจ็บใส่บ่ครับ
ตัวเลขมาก
หาแม่นเนี่ย แม่คนเก็บของ
42กับ95
เก็บดอกไม้ไม่พอจะสามคู่ก่อน
นี่บ่ ติดมาน้ำผ่านดิติโอปอ42กับ95มื้อนี้มาแต่งขันคู่ รอเพิ่นแต่งเสร็จก่อนพี่น้อง ค่ะสวัสดีนะคะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้โอปอมาแต่ง ขันคู่ขึ้นคู่ เข้าพรรษาเนาะค่ะฝากขันเข้าพรรษา ค่ะจังไดก็ให้มานทุกผู้สู่คนเด้อค่ะ
ชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งชุดสองชุดสาม
กี่อันครับ
วันนี้ก็สิบอกกันนิดนึงนะ วางก่อนแปด บ่ใส่กับสองสั้นนะ วางเลยสองสั้น สั้นหนึ่งเรียงมาจะเป็นแล้วก็สั้นสองกับเน็บเสียบ
ให้ได้แปดอันนะครับ
วางเออ เสียบ อดอดอดมาบังซอยอ้ายดู
อันนี้เฮาแต่งตามอันขันบ่ปูแนวนี่ ตามขัน
ตามห้องตามสั้น
ตามห้องตามสั้นเพิ่นว่า
มันจะหมดสุนมุนพอเป็นทั้งสองคำเจอความ
ค่ะสิแต่งยากจักหน่อยเนาะจ้ะ
ไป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 
ไปนี้
ปิด คนคนเด้อ
ล่าง
จัดอย่างนี้ก็ได้ลูกสมมติแถวแรกแปด
ครับ
แถวสองห้าเข้าใจไหม ถ้าเป็นกันหากันแปดเข้าใจไหม
กันห้ากันแปด คือ แล้วๆเนาะค่ะเนาะ
รอสวด
ค่ะเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ
แต่งขันคู่
ปีหนึ่งบ่ได้แต่งเพียหนึ่งเนาะจ้ะ
ปีหนึ่งแต่งครั้งหนึ่งครับ
ชอบตัวไหนนะงวดเนี้ย
ฮะ
ชอบเลขตัวไหน ที่ปล่อยให้ FC น่ะ
อะไรคือ832
เลขเสียใหญ่
เลขเสียใหญ่ชอบ
แล้วเลขขันพานที่ได้เมื่อกี้
95 กับ42
95กับ42
ครับ
95กับ42เนาะค่ะ ก็เอาพี่น้องอธิษฐานจิตเอาเด้อ ตัวน้อยๆตั้งดอกนี่95กับ42นี่ ตัวบ่ใหญ่
เผื่อได้โชคนะ
เผื่อได้โชคค่ะ95
มาปีไหนได้โชคปีนั้นนะ
ไปเอาตอนนั้นมันกินอยู่กล้วยเนาะหน้าเนาะเขาซื้อกล้วยไปถวายไหม
ครับ
90มันออก60บ่มัน มันสิเป็นจังซั่นเลยขย่ำได้60ก็ออก90นี่เสียไหม
ครับงวดนี้
90ก็ออก60นี่
งวดนี้ได้ตัวไหนครับปู่
ฮะ
งวดนี้ได้ตัวไหนครับ
โอ้ยบ่ทันได้ได้ มีตัวหยอกลูกหลานซื้อเลขมีศูนย์
ศูนย์ศูนย์ยังครับปู่
สูมักศูนย์ยังซั่น
เอาน้ำปูนี่แล้วค่ะ ศูนย์หยังปู ปูคือว่ามีศูนย์ปูฝัน
อืม มีศูนย์
ฝันว่าศูนย์บ่จ้า
ศูนย์แน่ฮะ
09บ่ปู
เออบ่มันสิบอกเป็นตัวเก่าแต่สู
เอาก็บ่แน่เนาะเขาหมุนอยู่พุ่นเนาะ
กูมักขนาดได้90นี่เข้าใจบ่
โอ้
ตัวเดียวโดดๆเลย
ตัวเดียวโดดๆเลย90อันนี้
ก็บ่แน่เด้ปู
เออ อีกตัวหนึ่งห้ามพลาดได้เลข14
14มาจากไหนครับปู่
อันนี้กูบอกสองตัวตัวนี้แต่เศร้าบาดนี้บ่ต้องทายบ่ต้องหยังว่า
90กับ14
เออสองตัวตัวนั้นบนล่าง
บนล่างสามตัวไม่มีเหรอครับปู่
บ่มักสามมันสิพลาดหลักร้อย
โอ้
คันใส่สามตัวพลาดหลักร้อยก็เดียว
ครับ
90กับ14เลขมักเนาะ
เอาบัตรผู้แม่ ผู้แม่เพิ่นซื้อเลขเบิ้ลบ่ได้เปลียงเงินเด้
มันงามนะ
เออก็ว่าอยู่ต่อข่อยเพิ่นบ่มักเบิ้ลน้ำเจ้า